โอ้โหเอ้ย
เออ
ตึบอืมตึบเข้าไปดีตึบเข้าไปโอ้โหตึบเข้าไปดอกนี้ดอก้นี้ยังไงตึบเข้าไปดีโอ้โหตึบเข้าไปดี
โอ้ดีเอาดี โอ ย เอาดี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องป๋าเอลหัวหมุนนะครับผม
อ่ะฮะวันนี้อยู่กับเกมแมนลบนะฮะ
แมวนรก
เนโกะนะฮะโอเค
เราไปลุยกันเลยดีฝ่าครับผม
โอเคครับเบ็ดสี่บาทนะฮะเอาทุนมาเก้าร้อย
ซื้อซื้อ ซื้อฟีเจอร์ไปที่ ซื้อฟีเจอร์ไปที่สี่บาท
โอเค เมื่อกี้ลองเชิงฮะ
เออ
ทีเดียว
มันต้องมีการวางแผนนิดนึง
โอเค
เฮ้ย อะไรเนี่ย โบบาโบบามาก่อนเลยเหรอโอ้โหย
โหโคตรอิ่ม
อะไรครับเนี่ย
ฟรีฟรีโคตรอิ่ม
โอ้โห โอ้โห
โคตรแจ่มอะครับ
งงอยู่งงอยู่ เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
เอาดีเอาดีเอาอีกดี
เอาโอ้ยนึกว่าจะให้ โธ่ โหมา มาตัวคูณ โหคูณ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 
คุณอย่างเยอะคุณอย่างลืม
เหมือนเรายังเหลือฟรีสปินอีกหลายรอบเลยนะน่าจะพอมีลุ้นอยู่นะ
เออ ขอให้ลืมลืมอ่ะ
เออไม่ใช่แบบสิบทีคือคือคูณหมดเลยนะไม่เอานะ
ขอโป๊ะเดียวอ่ะ ขอโป๊ะเดียวให้มันรู้เรื่องอ่ะ
เออขอโบเดียวเลยอ่ะ
เออโบ๊ะ
โอ้คูณสี่สิบแล้วอ่ะ
อืม
คูณหนักเกินอ่ะ คือแบบตัวอะไรโผล่มาก็ได้อะตอนเนี้ย เนี่ยตัวอะไรโผล่มาก็ได้ แต่ขอยิ่งใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหม
ขอไปทั้งทั้งแถบอ่ะได้ปะ
เออขอแบบทั้งแถบแบบยาวๆหน่อยอ่ะ สั้นๆไม่เอานะเอาแบบยาวๆเนี่ยมันสั้นไป โอ้โหคูณเยอะเกิน
เยอะแต่ไม่ให้เลย
เออ คูณเยอะไปไหนอ่ะ เอาไอ้นี่มาก่อนเออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
เนี่ยเอาดิ
อึกให้อึกเข้าให้อึกเข้าให้
เอาดีเอาดี
อึกอากอึกอากโอ้โห ฮุกขวาเข้าไปดี
ขวาเลยอ่ะ
เออฮุกขวาเข้าไปดี อือหือฮุกขวาเป็นไงล่ะเจอหมัด
ฮุกขวาเหงาๆอ่ะ
เจอหมัดสวนเนี่ยดูดิ โอ้โหเอ้ย
เออ
ตึบอืมตึบเข้าไปดีตึบเข้าไปโอ้โหตึบเข้าไปดอกนี้
โอ้ดีเอาดี โอ
ดอก้นี้ยังไง
ย
ตึบเข้าไปดีโอ้โห
เอาด
ตึบเข้าไปดี
ี
บึ้มบึ้มฮะ
เมกะครับซุปเปอร์เมกะครับ
บึ้มบึ้มฮะ แถมหน่อยอีกสักทีนึงขออีกสักที
อืมเบาหวองเบาหวองเอ้ยยังได้อยู่
อ่ะ อือ
เอาดิ
เออ
เอาดิ
อือ
โอ้ย
อือ
เอาดิเอาดิ
เอ้ย
โหก็แจ่มอ่ะ
ช็อตแถมก็ใช้ได้อยู่ครับโอ้โห
โอเค ก็พอนะ
พอพอพอ
เออ
ฝากช่อง
ฝากช่องป๋าเอลหัวหมุนด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนกำไรและ บ๊ายบาย
บวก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 